ชมรถไถครับ M5000 SU เล่มพร้อมครับ ปี 52 เล่มพร้อม อุปกรณ์ได้ผานหน้าแล้วก็ตัวยกมันครับ ผานหน้าแล้วก็ตัวยกมัน M5000 SU ครับ ตามสภาพอยู่ที่ 169,000 บาทครับ 169,000 บาท ตามสภาพนะครับ 169,000 บาทครับ M5000 SU นี่ครับ หายตามสภาพครับ เครื่องยนต์4สูบ ยางหน้าดีครับยางหลังพอใช้ M5000 SU เครื่องก็ถือว่าดีครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติ ตามสภาพครับ 169,000 บาทครับ สนใจก็ มาทดลองขับได้ที่ทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ ไม่หอนนะครับเกียร์ไม่หอนไม่หอนไม่หลุด ไม่ดันควันไม่ขาวครับ ฐานหน้าแล้วก็ตัวยกมัน ฐานหน้าตัวยกมันครับ สนใจก็มาทดลองขับได้ครับ 169,000 บาทครับ 169,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตรเช่นเดิมครับ ตัวนี้เล่มพร้อมเล่มพร้อม M5000 SU ปี 52 ครับ 169,000 บาทครับ 169,000 บาท ได้ผ่านหน้าแล้วก็ตัวยกมันครับ